สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุขุสุคนพอๆกับผู้ข่าววุฒิสุแนน บ่าวผู้หายหัวใจเกษตรครับ ในยามค่ำคืน มื้อนี้ ออกหากิน <laughs> ยามมื้อคืนครับ จะสิพาไปเฮ็ดหยังนะครับเอาก่อนสิเขามาเบิ่งมาชมกันกับฝากพี่น้องป้องไปสุขุสุคนกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ผู้ข่าววุฒิสุแนนนะครับในช่องนี้ล่ะช่องบ่าวผู้หายหัวใจเกษตรครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้อง มาท่องราตรียามมื้อคืนสิพามาจับหยังครับ ไป อีสานบ้านเฮามันบ่อึดแนวกินพี่น้อง นี่ครับเห็นแล้วครับ นี่ แมงกีนูนใหญ่ <laughs> แมงกีนูนใหญ่พี่น้อง ได้มือละสิบละเศร้าคู่นี่ถือว่า พอกินแล้วครับ เฮาบ่ได้ถึงว่าเอาไป ขายเอาไปหยังครับเอาไปกินครับพอแล้วแรงพี่น้อง ก็ถือว่านี่แหละครับหากินน้ำ เอ่อ หัวน้ำสวนภูเขาภูสุสแนนนี่แหละครับ ไปมื้อนี้สิได้หลายส่ำใด ไปสิพากันไปเบิ่งครับ นี่แหละครับพี่น้องวิถีชีวิตบ้านเฮา นะครับก็หาอยากหากินไปจังซี่แหละครับ ก็พอได้กินครับ อยู่น้ำต้นไม้ต้นไหลจับคู่ดีดีพี่น้อง ตัวใหญ่ๆครับ ตัวละค่ำละค่ำพี่น้อง กับพอได้กินครับ บ้านพี่น้องมีบ่เนาะจังซี่เนาะ บ้านไผมีก็เอา รายงานมานะครับ ถือว่า แมงเมาก็หลายหลายดอกโอ้ย นี่มันฝนสิตกก็บ่จักดอก <laughs> น้ำกำลังมาพี่น้องน้ำอยู่ ก็เต็มคลองแล้วล่ะครับน้ำ อ่าหล่นจากคลองไงมา จากห้วยหนองคลองบึงมามาหล่นใส่กับเอ่อ คลองน้อยคลองเหนียงนะครับก็น้ำก็หลายแล้วพี่น้องคุณ ครับน้ำเต็มคลองเสียงบึ้มบึ้มอยู่พุ่นมันเสียงน้ำครับ แต่มื้อนี้สิ ได้หน่อยได้หลายส่ำใด ก็มาเบิ่งกันครับ นี่พี่น้องน้ำ โอ้แล้วครับเป็นคลองครับคลองไป เดี๋ยวยามมื้อเว้นสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ แต่ตอนนี้ไปหากินซะก่อนมันสิบ่แล้วแรง <laughs> ไป ไปเลาะเบิ่งไหม นี่น้ำปลากล้วยนี่แหละครับน้ำปลากล้วยปลาสัก ภูเขาวุสุสแนนนี่แหละ นี่แหละครับวิถีชีวิตคนบ้านเฮาพี่น้อง หาอยากหากินไปเรื่อยๆครับ มีหยังก็กินอันนั้นแหละครับ มีกินนู่นก็กินกินนู่น ปืนเศร้ายามรอบได้ปลาก็กินปลาครับ กะ เพิ่นว่าความสุขนี้หาไม่ได้ในเมืองกรุงว่าซั่นแม่นบ่พี่น้อง ผมเว้าถูกบ่ อาจสิเป็นจั่งซั้นก็ได้เนาะ พี่น้องคนเมืองกรุงเฮา เพิ่นอาจสิบ่ มีโมเมนต์แบบนี้นะครับ ก็ถือว่า ก็ สิอิจฉาเพิ่นดีหรือจั่งใด <laughs> แต่ว่าผู้ขาผู้ซื้อแน่นี่ก็มาอยู่ทงอยู่ท่านี่ก็ แบบเต็มโตก็สองปีแล้วครับ หลังจากที่ไปขุดเงินขุดทองก็บ่ประสบความสำเร็จปานใดอยู่เมืองนอกเมืองนาก็กลับมาอยู่บ้านอยู่ซองครับ นี่ละครับมาปลูกกกไม้กกไหลเฮ็ดห้าวเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนอยู่น้ำบ้านน้ำซองนี่แหละครับ ยามมื้อแลงก็หากินตามฤดูกาล ยามนี้ก็ หาไต่ขี้นู่นหาใส่เบ็ดใส่ขางหาปูหาปลาไปเรื่อยๆจังซี่แหละครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิได้หลายส่ำใดก็ เบิ่งๆกันไปครับ สำหรับพี่น้องท่านไหนที่สิมายามผู้ขาผู้สุสแนนก็เชิญนะครับเด้อนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ มาเล่น มายามกันนะครับ พี่น้องอยู่ทาง กวางทางไกลคิดอยากมายามผู้ขาผู้สุสแนนก็ มาเลยครับพิกัดอยู่ที่ บ้านกุดน้ำใสตำบลกุดหมากไฟอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีครับ ทางเส้นไปวัดภูตะเภาทอง พี่น้องบางผู้บางคนอาจสิรู้จักกับวัดภูตะเภาทองนะครับ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ภายใน ตำบลกุดหมากไฟ หรือว่าได้รับอำเภอหนองวัวซอเลยก็ได้ครับ นะครับ เป็น แหล่งท่องเที่ยว นะครับ ที่ขึ้นชื่อของอำเภอหนองวัวซอ ของเฮา ก็ สำหรับพี่น้องท่านใดที่จะมาเที่ยววัดภูตะเภาทอง คันบ่ฮู้จักเส้นทางก็ สอบถามผู้ข่าวผู้สุดแซนเขามาได้ครับ หรือว่าสิมาเล่นน้ำ นะครับ หรือบ่ซั่นก็เบอร์โทรก็ศูนย์ หก สอง ศูนย์ สาม หก ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ครับ หรือบ่ซั่นก็เข้าไปติดตามผู้ข่าวผู้สุดแซนใน Facebook หรือว่าก็มาติดตามอยู่นี่แหละครับคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเลยก็ได้นะครับ Facebook ผู้ข่าวผู้สุดแซนกับ Wut Khatawut พลชัยครับภาษาอังกฤษเด้อนะครับ บ่ซั่นก็เข้ามาติดตามแล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับคลิปใดก็ได้ ฝากกดติดตามนำ บ่าวผู้ให้หัวใจเกษตรนี่แหละครับ ก็สิมีคลิปดีๆให้พี่น้องสุขุสุขคนได้เบิ่งกันแหละครับ <laughs> ตอนนี้ก็ นี่แหละครับลูกน้อง ลูกน้องพ่อได้เป็นด้านหน้า นะครับพ่อได้ยินเสียง สิ่งที่มันอันตรายก็พ่อได้ เฮาได้หยังนะครับให้เฮาหูได้ก่อนนะครับไปใช้มาใช้ก็ขาดบ่ได้ครับสองตัวนี้ครับ ไปไต่เขียดก็บ่ได้กินดอกพี่น้อง <laughs> มันไหลคุบก่อน <laughs> ก็มีแต่ไต่จังซี่ล่ะครับแนวมันบินได้ล่ะพี่น้องมันจังแต่ คุบน้ำเฮาบ่ทัน เนาะ <laughs> ช่วงนี้ดักทางแหน่จักหน่อยครับแต่มื้อวานนี่ก็ได้อยู่ครับได้อยู่ประมาณจักสิบกว่าคู่ยี่สิบกว่าคู่นี่ล่ะก็พอได้ขัวกินแลง มื้อนี้ก็สิอยากห่างแหน่จักหน่อยแต่ว่าแมงเม่าหลายครับมื้อนี้ก็บ่แน่อาจฝนสิตกก็ได้มื้อนี้ทรงสิเซาเอา เป็นอยากเอาแหน่จักหน่อยอยู่ อ่าทางบ้านพี่น้องเป็นจังไดเนาะนะครับรายงานมาก็ได้เด้อ นะครับเป็นแบบใดบรรยากาศดีบ่ฝนตกดีบ่ นี่ครับคลองน้ำครับ อาจจะบ่เห็นยามมื้อเว้นเดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับเที่ยหนึ่ง ฝนตกดีบ่ข้าวน้ำซ้ำปลาเป็นจังได ก็เพิ่งจะ มีน้ำอยู่วัง สามสี่ มื้อวังหันล่ะครับ ตะกี้ก็แล้งอัศจรรย์คือกันล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับ เขาผู้ลางคนเพิ่นพายเขาเพิ่นว่านเขาไว้แต่โดนก็ ถึก แล้ง ไปจนว่า ห้วยเขาเก็บตายพุ่นล่ะครับ อันนี้ก็พอได้น้ำขึ้นมาเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาจักหน่อย เอาไปหามื้อนี้สิได้กินบ่เอามื้อนี้ได้เครื่องนึงแล้ว ได้สิวัง พ่อขัวไอ้ดอกคันสิขัวกินผู้เดียวก็สิอิ่มอยู่ดอกว่าเพิ่นก็ได้ แต่ว่าท่านแม่เพิ่นอยากกินนะครับก็เลยว่าอยากไต่มาให้เพิ่น มื้ออื่นอันได้หลายก็สิจงไว้ถ้าเพิ่นกินมื้ออื่นนำ นะครับมันเป็น มันเป็นสิ่งที่หายากแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องกินนู่นใหญ่นี่ครับ ก็บ่ใช่ว่าสิหาง่ายๆเป็นตามฤดูกาลครับ อันมีเฮาก็พอได้ไต่ได้จับ แต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่าอยากห่างแหน่จักหน่อยครับ ผมมาจับซุมื้อก็จังซี่แหละครับนี่น้ำกกไม้กกม่วงจังซี่แหละครับกกม่วงกก นี่แหละครับ สานี่ก็สาใหญ่ น้ำก็เต็มสาแล้ว น้ำท่าก็รู้สึกว่าสิสะดวกอยู่ดอกบาดนี้ ฝนนำมาอีกเทื่อนึงก็โอ้ยล้นทงล้นท่าแล้วครับปลา ปูปลาหน้าน้ำก็คือสิหลายแล้วล่ะ โอ้ยบักเขียบก็บ่ได้มาเอา มื้อนี้รู้สึกว่าจะหน่อยครับแต่ว่ากับพ่ออิ่มเจ้าของอยู่ดอกอิ่มผู้เดียวครับ กินผู้เดียวกับพ่ออิ่มอยู่ เอาพาพี่น้องมาเบิ่ง กับบรรยากาศ สบายๆอยู่ทงไฮ่ทงหน้าครับของผู้ขาผู้สุสแนน นะครับเนาะในว่าการอยู่อยากการหาอยากหากินยามมื้อคืนผู้ขาผู้สุแนนเป็นแบบใด จังใดอีกจังน้อยก็สิข้าวเขียวน้ำเต็มทงเต็มท่านี่ก็สิเล้าเบ็ดครับใส่เบ็ดตะบาน เฮ็ดเบ็ดเฮ็ดหยังใส่แล้ว <coughs> เอา อำลาพระจากไปสากลเอาก่อนเสียมลาพระจากกันไปก็ฝากไว้คือเก่าละพี่น้องนะครับฝากพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเขาไปกดติดตามผู้ข่าวผู้สุสแน่แน่ ในช่องนี้แหละครับช่องบ้าผู้ให้หัวใจเกษตรครับ สิมีคลิปดีๆมาให้พี่น้องสุขุสุขคนได้เบิ่งได้ชมกันเป็นประจำครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจผู้ข่าวผู้สุสแน่แน่นะครับ ก็เป็นห่วงคือเก่าสุขุสุขคนแหละครับ ช่วงนี้ก็โรคระบาดโรคโควิดก็ยังบ่ทันได้หายไปจากเมืองไทยเฮานะครับยังบ่ทันได้ประกาศเป็นโรคท้องถิ่น ก็ให้สุขุสุขคนรักษาสุขภาพให้ดี นะครับไปไสมาไสก็ให้ระมัดระวังรักษาระยะห่างพกแมสพกเจลล้างมือไปนำนะครับเนาะ เฮาสิได้ปลอดภัยแล้วก็ก้าวข้ามวิกฤตตัวนี้ไปให้มันได้ อำลาพระจากไปก่อนครับพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำบายดีสุขุสุขคนสวัสดีครับ